เรื่องลับวิญญาณหลอน
ตอน ระทึก รถตู้เที่ยวดึก ย้อนกลับไป เมื่อสมัยที่ผมน่ะยังขับรถวินเถื่อนใหม่ๆในสมัยนั้นกฎหมายเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่เข้มงวดเหมือนตอนนี้นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเดินทางเที่ยวดึกไปแม่สอด ก็มีผู้โดยสารนั้นเป็นนักศึกษาทั้งหมด5คน นั่งข้างผมนะ1คน นั่งแถวหลังอีกคนเป็น2คนแล้วก็แถวหลังสุด2คน คือ2คนนะก็เป็นแฟนกันนะครับ ส่วนแถวกลางน่ะว่างเอาไว้ พอเดินทางไปถึงแถวหน้านิคมพรหมบุรีเนี่ย น้องนักศึกษาที่นั่งข้างผมก็ทักว่า
พี่พี่มีคนโบกรถจอดเลยพี่
ผมก็มองไปนะ มันเป็นศาลาริมทางมืดๆมีเงาตะคุ่มตะคุ่มก็เลยจอด แต่พอมองเข้าไปมองไปรอบๆกลับว่างเปล่าไม่มีใคร ผมกับนักศึกษาข้างๆเนี่ย ก็เลยมองหน้ากันแบบงงๆแล้วในขณะที่งงกันอยู่นั่นเองน้องเบาะหลังนั้น ก็เปิดประตูรถแล้วบอกว่า
อ้าวขึ้นมาเลยรออะไร
ผมกับน้องที่นั่งข้างๆเนี่ยก็มองหน้ากันอีก พอเปิดไฟในห้องโดยสารแล้วหันไปถามน้องที่เปิดประตูว่า น้องเรียกใครอ่ะพี่ไม่เห็นมีใครเลยนะ น้องก็เลยตอบว่า
อ้าว ก็เห็นเพื่อนบอกว่ามีคนเรียก พี่จอดรถรับคนไม่ใช่เหรอคะ
ผมนั้นไม่ได้พูดอะไรนะครับแล้วก็ออกรถต่อ บรรยากาศในรถนั้นเริ่มวังเวง ไม่มีใครนั้นคุยกัน แอร์ก็เย็นขึ้น แต่มันเย็นเยือกยังบอกไม่ถูก เราขับไปจนกระทั่งพ้นสิงห์บุรี น้องบอกข้างหลังผมน่ะก็มากระซิบข้างหูผมว่า
พี่พี่
ผมตกใจร้องเฮ้ย แล้วพอตั้งสติได้ก็ถามน้องไปว่าน้องมีอะไรครับพี่ตกใจหมดเลย น้องถามว่า
พี่ข้างหน้านั่งอัด4 คนได้ไหมคะ
ผมเลยบอกว่าอ๋อได้ครับว่าแต่มีอะไรเหรอ น้องเขาก็บอกใหม่ว่า
มันแปลกๆอะค่ะพี่ มันเหมือนมีคนอยู่เบาะแถวกลาง เป็นเสียงคุยกันตลอดเลยอะ
ผมก็เลยถามเป็นเสียงของเพื่อนสองคนแถวหลังหรือเปล่า แต่น้องเขาก็บอกว่า
พี่สองคนนั้นหลับไปตั้งแต่ออกรถเลยนะ
ผมเลยจอดรถให้น้องสองคนนั้นย้ายมานั่งข้างหน้า พอออกรถไปต่อน้องก็ถามผมว่า
พี่ เราได้รับใครมาด้วยหรือเปล่า
ผมเลยย้อนถามกลับแบบกะเล่นมุกว่า ก็น้องไปเรียกใครขึ้นมาล่ะ ถามเขาดูสิจะไปลงที่ไหน แต่น้องเขาไม่ตลกด้วยนะครับแถมทำหน้าเสียน้ำตาซึมๆแล้วก็บอกว่า พี่หนูกลัวแล้วนะพี่ ผมเลยถามน้องว่า แล้วน้องได้ยินเขาพูดอะไรกันบ้างล่ะ น้องตอบมาเล่นเอาทุกคนนั้นขนหัวลุกกันเลย น้องบอกว่า
มันเป็นเสียงเหมือนคนแก่ พูดอะไรนะฟังไม่ออกเหมือนไม่ใช่ภาษาเราอะ เหมือนเป็นภาษาเขมรหรืออะไรแบบนั้นน่ะ
จากนั้นทุกคนก็เงียบไปตลอดทาง จนไปถึงเขตชัยนาทก็มีด่านตำรวจทางหลวงให้เรียกให้จอด ผมก็เลยบอกน้องๆไปว่า โอ้พี่น่ะโดนแล้วล่ะ ข้างหน้าเนี่ยเขาให้นั่งได้แค่หนึ่งคน แต่พอรถจอดเนี่ยตำรวจมาเปิดห้องโดยสารดู แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรให้ไปได้ ผมก็ไปอย่างงงๆแต่หลังจากตรงนี้บรรยากาศในรถก็เริ่มดีขึ้น มันไม่เย็นเยือกเหมือนที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นเพราะว่า ตรงด่านเป็นจุดที่เขาลงไปแล้วก็เป็นได้ครับ และนั่น ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ